ความเชื่อโบราณกับเรื่องฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยกับความเชื่อโบราณเป็นสิ่งที่สั่งสมกันมาเป็นเวลานานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรม ความเชื่อมีผลต่อการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรในแต่ละท้องถิ่น และคนไทยก็ใส่ศาสตร์ฮวงจุ้ยไว้ในความเชื่อมายาวนาน ความเชื่อคือสิ่งที่สั่งสมกันมาเป็นเวลานานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรม ความเชื่อมีผลต่อการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความเชื่อและประเพณีปฏิบัติที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสังคมนั้นๆ อาทิเช่น การฝังศพของแต่ละเชื้อชาติศาสนา ก็จะมีพิธีกรรมพิธีการที่แตกต่างกันออกไป ส่วนความเชื่อตามหลักการของชัยภูมิและฮวงจุ้ยนั้นเป็นการสั่งสมประสบการณ์ของผู้คนในยุคสมัยที่เทคโนโลยียังไม่เจริญ แต่ประสบการณ์เหล่านี้เกิดจากการลองผิดลองถูกการพบเจอของจริงมาก่อน แล้วจึงนำมาสั่งสอนลูกหลานกันต่อๆมาอีกทอดหนึ่ง จึงกลายเป็นความเชื่อเป็นสังคมและเป็นวัฒนธรรม การปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงยุคปัจจุบันอย่างคำสุภาษิตที่ว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน นั่นย่อมหมายถึงคนที่ผ่านประสบการณ์มาก่อนนั้น ย่อมที่จะได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งนั้นๆจริงหรือไม่จริงอย่างไร ควรที่จะปฏิบัติตามหรือไม่ หลักความเชื่อของคนในการปลูกบ้าน อย่าปลูกเรือนค่อมต่อ อย่านอนรอขวางตะวัน อย่าสร้างบ้านหน้าประจัน อย่าปลูกบ้านเรียงแถว อย่าทำเรือนคูน้ำไหล อย่าปิดรูทางไหล อย่าปลูกไหลทาง อย่าแยกสองบันได อย่าปลูกบ้านทางโค้ง อย่าอยู่สี่แยก อย่าแฉกทางไหล อย่านอนบนไฟ อย่าอยู่ใจกลาง อย่าไปทางลาด อย่าบาดขุนเขา อย่าเฝ้าปากถ้ำ อย่าประจันหน้าผา อย่าชะล่าดินไหล อย่าอยู่กลางไพร อย่าใช้น้ำสด อย่าปลูกบ้านใต้ต้นไม้ อย่าเข้าซอยตัน อย่าประจันบ้านใหญ่ อย่าเข้าทางลอด อย่าตั้งร้านตีนบันได อย่าฝังเสาตะเคียน อย่าเลียนแบบวัด อย่าจัดอย่างวัง อย่านั่งท่อนซุง อย่าปรุงเรือนคู่ อย่าจั่วแทงกัน อย่าหันสี่ทิศ ทางลมอย่าขวาง อย่าปลูกมุมแหลม อย่าเข้าทางลอด อย่าออกคอสะพาน อย่าอยู่ชายธง อย่าตรงปากเหว อย่าเดินลอดคาน อย่าผ่านหน้าต่าง อย่าปลูกไม้ป่า อย่าบ้าไม้ว่าน อย่าพิสดารปลูกตานี อย่าหามผีเข้าบ้าน อย่าพลีในเรือน อย่าเชือดในเล้า อย่าเฝ้าเรือนป่วย อย่าช่วยไกวเปล อย่าเหก่อนคลอด อย่าลอดก่อนเคราะห์ อย่าสะเดาะตอนโชคดี อย่าตีก่อนรุ่ง อย่ามุ่งก่อนแต่ง อย่าแข่งกับนาย อย่าชายกว่าหญิง อย่าอิงคัมภีร์ อย่าดีกว่าอาจารย์ อย่าพลานก่อนไทย อย่าจันไรก่อนตาย อย่าไหม้ก่อนจุด อย่าฉุดก่อนรัก อย่าปักใจเชื่อ อย่าเจือจุนแกง ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อมาแต่โบราณกาลเรื่องการปลูกบ้านของไทยเราและประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง ท่านผู้ใดที่คิดจะปลูกบ้าน ก็ลองพิจารณาดูทำเลให้ดีๆ เหมาะและไม่ขัดกับหลักความเชื่อโบราณ ก็จะสามารถมีบ้านที่อยู่ยั่งยืนยงและคนในครอบครัวก็อยู่อาศัยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีภัยอันตรายใดๆมาแผ่วผ่านได้เลย รายละเอียดของหลักความเชื่อในการปลูกบ้าน อย่าปลูกเรือนคร่อมตอหมายถึงตอไม้ที่มีรากเยอะ มีมดแมลงงูอยู่ใต้ดิน เพราะใต้ต้นไม้ใหญ่เป็นโพรงเป็นดินร่วนจึงกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ใหญ่น้อยได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะสัตว์มีพิษต่างๆ สามารถปล่อยก๊าซพิษออกมาบนพื้นบ้านได้ ถ้าพื้นเป็นไม้ ไม้จะบวมดีดตัวหนีสารพิษ สารพิษจะซึมขึ้นมาทำให้คนในบ้านเจ็บป่วยง่ายอย่างไร้สาเหตุ โบราณจึงห้ามปลูกเรือนคร่อมตออย่านอนรอขวางตะวันหมายถึงบ้านสมัยก่อนที่มีบริเวณเขาจะไม่ให้ปลูกเรือนขวางตะวันขึ้นลงจะร้อนยิ่งเป็นสมัยนี้ บ้านเป็นตึกกันหมดยิ่งทำให้คลายความร้อนยากขึ้นกว่าเดิม อย่าปลูกเรือนหันหน้ารับแดด แดดเช้ายังพอทน แต่แดดบ่ายที่สุดทน ร้อนทั้งวันทั้งคืนเชียวนะคะ อย่าสร้างบ้านหน้าประจัน ประจันหน้าวัดหรือศาลเจ้าซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีจิตใจมีพลังงานของคนอยู่ตรงนั้น ประจันหน้าโรงพยาบาลเพราะมีวิญญาณคนเกิดคนตายมากมายพลังงานที่พวยพุ่งเข้ามาบ้านเราก็จะมีทั้งวิญญาณทั้งเชื้อโรค จะทำให้คนที่อาศัยในบ้านป่วยง่ายป่วยหนัก เหมือนที่เขาห้ามไม่ให้คนป่วยไปโรงพยาบาล ไม่ให้ไปงานศพ เพราะจะติดเชื้อแทรกซ้อนได้ง่าย ประจันทางสามแพร่ง เวลาแต่งงานเดินผ่านทางสามแพร่งก็ไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหนต้องยืนรอตรงทางสามแพร่ง เวลาแห่ศพก็มักจะมายืนรอตรงทางสามแพร่ง เพราะไม่รู้ทางไป พอรู้ทางเลี้ยวไปแล้วลืมเรียกผีไปด้วย ผีก็เดินเข้าบ้านเราเลย เพราะผีก็ไม่รู้ทาง ทางสามแพร่งเป็นจุดอันตราย เพราะเวลารถขับมาไฟรถทุกคันฉายเข้าบ้านเราตลอด คนในบ้านก็จะผวาตลอด คนยิงกันวิ่งหนีมาถ้าบ้านเปิดโล่งก็จะโดนลูกหลง โดนกระสุนได้ง่าย คนในบ้านอาจโดนยิงตายโดยบังเอิญ อย่าปลูกบ้านเรียงแถวจะเหมือนศาลาศพจะเกิดการประจันหน้ากันเปรียบเทียบกัน ต่อเติมบ้านเหลื่อมล้ำกัน เกินหน้าเกินตากัน ทำให้เกิดการเปรียบเทียบ เกิดการกระทบกระทั่งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างบ้านทาวน์เฮาส์ในปัจจุบัน น้อยนักที่จะอยู่กันแบบสงบสุข อย่าทำเรือนคูน้ำไหล คืออย่าปลูกบ้านคร่อมคูคลอง ทางน้ำไหลที่ลงมาจากยอดเขาเวลาหน้าน้ำ อาจจะพัดพาน้ำป่ามาพังบ้านเราได้ง่ายดายนัก งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์มีพิษจะขึ้น บ้านเราได้ง่ายดาย ลูกเด็กเล็กแดงจะตกน้ำตาย ของมีค่าตกน้ำตกท่าได้ง่าย พอน้ำแห้งดินก็ถล่มยุบตัว อย่าปิดรูทางไหล อย่าปิดรูบ่อน้ำบาดาล อย่าเอาดินไปถม เพราะเวลาเราถ่ายของเสียลงไปในบ่อเกรอะบ่อซึมไหลลงไปที่ต่ำไปเจอบ่อน้ำบาดาล ถ้าปิดรูทางไหลจะทำให้เกิดการอัดแน่นของแก๊ส ทำให้เกิดเหตุการณ์ส้วมระเบิดได้ เพราะมีแก๊สอัดแน่นมากเกินไป โดยเฉพาะทางภาคเหนือของไทย ที่ยังมีแก๊สกำมะถันอยู่ในใต้ดินเยอะเป็นเขตภูเขาไฟนั่นเอง อย่าปลูกไหล่ทาง ไหล่ถนน ไหล่เขา ไหล่แม่น้ำ ทางลาดทางไม่เสมอ ขาบ้านจะสั้นข้างยาวข้าง จะทำให้เกิดการรับน้ำหนักที่ไม่สมดุล มีการถาโถมไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไป เพราะฉะนั้นบ้านที่ปลูกลักษณะนี้ จึงพังง่ายกว่าบ้านแบบอื่นๆ มีความสมดุลของฐานราก ไม่มีขาบ้านด้านที่ยาวกว่า จะหักพังได้ง่ายกว่าขาข้างที่สั้นกว่า อย่าปลูกเรือนอกแตก อย่าปลูกเรือนคู่ เรือนอกแตกไม่ดี เพราะเวลาฝนตกน้ำจะไหลลงมารวมอยู่กลางหลังคา มีปัญหาอะไรก็จะมาสุมอยู่ที่คนกลาง อย่าแยกสองบันได เพราะบ้านเราไม่ใช่โรงเรียนไม่ใช่วัด จะทำให้คนในบ้านสนใจไม่แคร์กันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ช่วยกันทำมาหากิน อย่าปลูกบ้านทางโค้ง อย่าโก่งคันศร อย่านอนทับคาน ปลูกบ้านทางโค้ง รถจะแหกโค้งเข้ามาชนบ้านเราบ่อย ไฟสาดส่องเข้ามาจะผวาคิดว่าขโมยเข้าบ้าน อย่านอนทับคานไม่ดี เพราะในคานมีเหล็กมีแร่ธาตุ ในตัวคนเราก็จะมีแร่ธาตุที่ดึงดูดกันได้เปรียบเสมือนแม่เหล็ก แต่ความเป็นจริงเขากลัวคานหล่นทับตัวเวลาบ้านพังลงมา คานหรือเสาจะหล่นมาทับคนตายคาบ้าน อย่าอยู่สี่แยก บ้านที่อยู่สี่แยก รถหรือคนพุ่งมาจากทางไหนก็เห็นเราหมด รถจะแหกโค้งพุ่งมาชนเราง่าย อย่าแฉกทางไหล คล้ายทางสามแพร่ง ทางน้ำวน ปากคลองมีวังน้ำวน อันตราย เรือไปล่มตรงนั้นบ่อยมาก มีสัตว์ดุร้ายชอบไปเล่นน้ำวนบริเวณนั้น อย่านอนบนไฟ อย่านอนบนจอมปลวกโพรงงู ซึ่งมีก๊าซพิษต่างๆ จอมปลวกมีสัตว์เป็นล้านๆที่บ้านเรือนไทยสมัยโบราณทำใต้ถุนสูง เพราะต้องการให้อากาศถ่ายเทสะดวกมีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์เข้ามาถ่ายเทก๊าซพิษออกไป จึงจะอยู่กันได้อย่างปลอดภัย อย่าอยู่ใจกลางพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะ อย่าปลูกบ้านในแอ่งกระทะ เพราะเมื่ออยู่นานไปอากาศเป็นพิษ น้ำท่วมพื้นที่ที่ต่ำที่สุดจะเกิดมลภาวะได้ง่ายมาก เพราะลมไม่พัดผ่านลงไปถึงใจกลางนั่นเอง เช่นพื้นที่แถบแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ใจกลางเมืองเชียงใหม่ อากาศเสียมากพอๆกับกรุงเทพ เพราะเป็นพื้นที่แอ่งกระทะนั่นเอง จะให้ดีซื้อที่รอบๆนอกอากาศจะดีกว่า